โอเคครับ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง 3 ตัวละครนะครับ ที่เราควรที่จะมีติดทีมนะ และเราเนี่ยจะผ่านไปได้ไกลมากๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นจูเลียสเนาะตัวนี้นะครับให้เราอัพนำไปเลยนะครับ ให้เราอัพขอบนำไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแบกที่ดีมากๆนะครับ เป็นตัว damage ล้วงหลังล้วงอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวม้านี่นะครับผมนะนโปเลียนนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว CC ให้เราดีมากๆนะ แล้วก็มีการ buff ให้เราได้ด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นพ่อมดนะ พ่อมดตัวนี้จะมีสร้างโล่ให้เรา แล้วก็ฮิวให้เราได้ด้วยนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยเราจะทำการยืมในเกมมานะครับ นินจาจะยืมได้ 6 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวของโอดินเนี่ยจะยืมได้ 7 วันนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเล่นด่านเล่นอะไรเนี่ยให้มันตันจนแบบว่าเฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยมันไปช้าลงแล้วเนี่ยให้เราไปยืมตัว 2 ตัวนี้มานะครับ ถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ยถ้ามันเปิดมาเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปแลกนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะ หมดเวลาก่อนนะครับ แล้วก็ 6 ชั่วโมงเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับนินจาสำคัญมากๆในการไต่หอนะครับ โดยเฉพาะหอชั้นที่ 100 ขึ้นไปนะครับ ชั้นที่ 100 102 103 เนี่ยประมาณพวกนี้มันจะตึงมากๆ ต้องมีนินจานะครับ เพราะว่านินจาก็เป็นตัวที่ stun แถวหลังได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 6 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องรีบดันหอคอยให้ขึ้นชั้น 100 ผ่าน 105 106 107 เนี่ยผ่าน 110 ไปให้ได้ยิ่งดีนะครับผมเนาะอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวของนินจากับโอดินนะครับ แต่ว่าโอดินเนี่ยจะอยู่ 7 วันเนาะอ่ะเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นปะเราก็จะมีทั้งในส่วนของตัว CC นะครับ แล้วก็ตัว damage ครบเครื่องเลยนะครับ ในเรื่องของการ heal ก็มีตัว buff ก็มีนะครับ ทีนี้เนี่ยอีก 2 ตัวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงนะว่าเราจะต้องใช้ตัวไหน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่า มีตัวไหนที่มันดาวเยอะๆนะครับ เพราะว่าเน้นดาวด้วยนะครับ skill เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ดาวเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะอัพขอบนะครับ ก็เน้นขอบด้วยนะครับ เกมนี้เนาะ อ่ะแล้วก็มาเล่นโหมดต่างๆ ให้มันเรียบร้อยนะ อ่ะค่อยๆเดินไปครับ โหมดพวกนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่ามัน ต้องเล่นนะ มันจะได้ของมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถ้าใครไปเขาวงกตอะที่มันจะมีให้เรา ซื้อของในร้านค้าที่มันจะมีตัวคนขึ้นมาตัวหนึ่งอะนะครับ ถ้าใครได้อุปกรณ์สีแดงเนี่ยซื้อเลยนะครับ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยอุปกรณ์สีแดงอะส่วนตัวผมเนี่ย ถามว่ามีอุปกรณ์แดงไหมตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแค่อุปกรณ์สีส้มนะ ซึ่งมัน 1,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์แดงเนี่ย ถ้าใครเจอเนี่ยซื้อไว้เลยครับ ยังไงก็คุ้มนะ แต่อุปกรณ์ส้มก็ต้องดูอีกทีนะ เพราะว่า มันก็ใช้ได้ไม่นานเนาะ อุปกรณ์แดงเนี่ยจะสำคัญมากนะ แต่ว่ามันก็สุ่มเนาะสำหรับใครที่ดวงดีนะครับผมได้อุปกรณ์สีแดงก็ดูด้วยว่ามันเป็นของตัวไหนนะครับ เราก็ซื้อเก็บไว้ได้เหมือนกัน ถ้ามันเป็นของตัว damage นะครับ มันก็แล้วแต่ดวงเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น โหมดต่างๆเนาะ ก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันผ่านไปถึงไหนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวด่านเนื้อเรื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10-4 แนะนำว่าให้เราเนี่ยเล่นด่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนครับ อย่าเพิ่งไปกด กวาดล้างนะครับ กวาดล้างเนี่ยเราเก็บสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ ให้เราเปิดโอดีนกับในส่วนของนินจาก่อน จนกว่ามันจะตัน max level นะครับ พอมันตัน max level เนี่ยเราก็ค่อยกดในส่วนของเร่งเวลาเนาะตามสไตล์เกม idle นะครับอ่ะ ก็กดรับตรงนี้กดรับได้นะครับ แต่ว่าเร่ง speed เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปกดรับนะครับ อ่ะจากนั้นเนี่ยพอเราเล่นจนตันใช่ไหมเรามาไต่หอคอยครับผม หอคอยเนี่ยแนะนำว่าเล่นไปเลยครับ เล่นไปเลยนะครับ มันอาจจะแบบเสียเวลาอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ 6 ชั่วโมงเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยนะครับนินจาแนะนำเลยคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยโห6 ชั่วโมงเนี่ยคุณเติมเงินไปแล้วคุณมีตัวที่แบกได้ดี แต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยสายฟรี 6 ชั่วโมงเนี่ยคือสำคัญมากๆครับสำหรับนินจา ต่อให้คุณมีตัวที่มันเก่งกว่านินจาเนี่ย เพราะว่านินจามันเป็นแค่ขอบสีม่วงเนาะอ่ะต่อให้คุณจะมีขอบสีส้มเนี่ย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของนินจาเนี่ยมันดีมากๆนะ ในการเล่นครั้งก่อนที่มันเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ย ก็ ผมก็ใช้นินจานะในการที่เราจะผ่านหอชั้น 100 ได้นะครับ ถ้าไม่มีบอกเลยว่ายากนะครับ ในการที่เราจะ ขึ้นหอชั้น 100 หรือว่าผ่าน100กว่าๆเนี่ยได้นะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเราผ่านหอ100ไปแล้วเนี่ยวันที่2เนี่ย เราจะเริ่มง่ายแล้วเพราะว่าเราจะมีตัว เล่นมากยิ่งขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย6ชั่วโมงเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ก็ ตัดสินใจในการกดรับดีๆนะสำหรับตัวของนินจาแล้วต้องว่างเล่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ3ตัวหลักๆของเราเนี่ยก็จะเน้นเป็นในส่วนของจูเลียสนะครับ แล้วก็นโปเลียนรวมไปถึงตัวของนักบวชนะครับนี่บาทหลวงก็จะประมาณนี้เนาะ3ตัวที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนวันต่อไปเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำขอบตัวละครเนี่ยขึ้นไปให้มันเป็นขอบแดงขอบส้มเนี่ย ก็จะมีตัวเล่นหลากหลายยิ่งขึ้นนะ แต่ในส่วนของวันแรกเนี่ยผมแนะนำเลยก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะครับผมเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ